สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKiKi_theSeason Channel นะคะ เมื่อวานที่จุนจุนเซอร์ไพรส์ไปแล้วนะ แต่ต้องใช้ความคิดนิดนึง รู้ไหมเซอร์ไพรส์อะไร ติ๊กตอก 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 ตั้งแต่ EP ที่แล้วของที่แล้วของที่แล้วของที่แล้วนะคะ แบบ EP เกมเศรษฐีอะฉันจะบอกว่าเครื่องจุนจุนน่ะโหลดเกมอะไรไม่ได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันโหลดได้นี่แหละค่ะ ความพิเศษตือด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 ือโอเคค่ะ เรามาเริ่มเล่นกันเลย ตือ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 ดือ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  Happy อยู่ไหนนี่เอ้าจะอุ้ยมึงก็มาตั้งจะฆ่ากูเลยอีแฟรงค์แล้วทำไมฉันเกิดมาเป็นนินจาเต่าน่ะ โอ้ยเกิดมาเป็นด่านนี้อีกแล้วไม่ชอบเลยอะด่านนี้ มันจะมายิงเรา ยีตายซะมึงอะ อ้าวอ้าวหน้าด้าน อีโนแมนเนี่ย เฮ้ย เราจะ หัวร้อนแล้ว อย่า งานนี้แม่งตายกันเป็นเรือบอกเลย มีหลบแบบหน้าด้านๆด้วยนะเฮ้ย สมจ้ามึงอีกาย เราต้องตั้งหน้าจอเล่นแบบ ตั้งใจมีใครมาแอบลอบยิงเราอีกแล้ว นี่ควาย หน้า เอ้ย กูยิงอะไรกูยิงอะไรอ้าวหนีเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วกูไม่กลัว เอ้ยกูกลัว เอ้ยตาย มึงฆ่ากัน อู้อู้ อีบ้ากูอุตส่าห์ช่วยมันยิงควาย ตายไปเถอะมึงเกิดเร็วเกิดเร็ว เฮ้ย อ้าฉันอุตส่าห์ช่วยยิงแก ไม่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  อือ อ๋อ อ้า อืออืออือ อือตายาอย่ายิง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  กูรอดกูรอด เออเออมันจะใหญ่ อ้าว เอ้ย ตาย อีนั่นตาย ตายทั้งเป็น นี่ กูยิงต้นขามึงแม่ง เอ้ย อย่า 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 อย่ายิงเรา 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 บอกว่าอย่ายิงเราไง ไม่ฟังเลยใช่ปะ อย่ายิงเรา อย่ายิง อุ๊ย เกิดการยิง เกิดการยิงแล้ว อ้า เอ้ย ไปโดนไว้ ตายม่อง อุ้ย อุ้ย ไม่โดน นี่ม่อง อุ้ย ตายแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว หลบก่อน กูเก็บกระสุนก่อน ฮึบ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย กูจะตายแล้ว อะไรของมึงควาย ยิงนมตาย อย่า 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 มาตัสสะภะคะวะโต อีโนแมนนี่หลายรอบแล้วนะ อีโนแมนน่ะ เดี๋ยว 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 ยิงนมขาด ไหนอีโนแมนไหน เกิดตรงไหนเนี่ย อีโนแมนอยู่ไหนเนี่ย โมโห ไม่รู้อะไร มาจัดการฝั่งนี้ก่อน อ๋อ โนแมน อ้า เออ สะกิด สะกิดตูด สะกิดตูด ตาย อุ้ย อ้า มึงยิงใคร มึงยิงใคร ไม่โดนกูหรอก ว้าย ว้าย โดนกูแล้ว อ้าย กูไปไหนไม่ได้เลย กูอยู่นี่ได้ กูอยู่นี่ได้ ชิบหายอะ ชิบหายแล้ว ย่า อีแฝง แฝงกี้สไตล์อะ กูไม่เล่นแล้ว ด่านนี้โคตรไม่ยุติธรรมเลย ผู้หญิงอย่างเราจะต้องใจเด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยว จนตอนนี้กูโดดเดี่ยวมากเลย มาตายกันแล้วเหรอ ทำไมตายกันไวจัง ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย กระโดดดึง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  ฉันเป็นทหารจากค่ายอะไรก็ได้ เรื่องจริงมันเล่นแบบทีมได้ ตอนนั้นเจนเคย เอ้าอีนี่สวย ยิงหัว อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  ต้องค่อยไปค่ะ ต้องค่อยๆไป กินกระสุนก่อน อ๋ออ๋อโดน โดน โดนกู โดนกู พวกมึง อย่าฆ่ากันมาโดนกูดิ กูไม่เกี่ยวด้วยเลย โอ้เฮ้ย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  อะไร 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 กูเนี่ยแหละอะไร ทำไมต้องเป็นผู้หญิงที่ใจเด็ดเดี่ยวขนาดนี้ นี่กูยิงลูกตาตาย มึงอะไรยิงใคร มึงยิงใคร มึงใช่ไหมฆ่ากูไอ้ควาย อ้า อ้า ยิงซิกแซก โคตรกวนตีน เออ ยิงไข่แตกเลย เออ ไม่โดน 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 ชอบแล้วใช่ไหมฮะ ผู้หญิงสวยๆนะฮะ นี่ยิงแขนขาด สมหน้า นี่ยิงหัวตาย เราต้องไปบุกในนี้แล้วล่ะค่ะ ไม่มีใครเลยแล้วเนี่ย โอ้ยมีนี่ว่า เย้ เย้ ชอบหลบเหรอ ชอบกดเหรอ ตายไปซะ ตอนนี้เราได้ครึ่งหนึ่งของมันแล้วค่ะ มาเตรียมตัว รบต่อ ไม่มีใครกล้ามาสู้กับฉันเลยนะ เฮ้ย พูดจริงๆนะ มันก็ไม่ได้เก่งขนาด เฮ้ย มันมีคนยิงปืน ปืนลั่นค่ะ ขอโทษค่ะ อุ้ย อ้าย มึงมา มึงจะยิงกูเลยเหรอ ควาย กูจะตายแล้วมึง มายิงกูทำไมมึง เอ้ย โอ้โห ฆ่าตาย ฆ่าตายเท่มาก ลงจากอีควาย อีเนี่ย อีเนี่ย อีเตอร์ อีร้านเนี่ย เล่นใหญ่มากเลย อีร้านอะ ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ เมื่อกี้มีการทะเลาะกับยายอากงเล็กน้อยถึงปานกลาง โอเคมา เอ้ย อีบ้า มึงจะไปยิงกูได้ยังไง มึงยิงกูไม่โดนหรอกควาย โอ้ อีเวนสวยก็ไม่สวยยังจะมาซ่า โอ้โห เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ เป็นผู้หญิงต้องหนักแน่นเกือบตายแล้วหนักแน่น มาเราจะมาซุ่มยิงเลย ตายมอง ตายแล้ว Oops. Oops. อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วย ทำไม ย่าซูเปอร์แมนแมน แล้วปาขึ้นไปข้างบน รักประเทศไทย ปาไปโดนฟ้าเฉย ปาไปโดนฟ้า ยิงใคร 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 บางครั้งมันแบบบังคับได้ช้า ลูกกู อีนี่ก่อน เห็นเก่งไหมสมมติ โหตายตาไม่หลับด้วย เมื่อกี้ยิงหมวกตายได้ไงวะ ตาย เละหมดเลยงานนี้ มันไม่สามารถอัพเลือดได้เหรอ อัพไม่ได้จริงอะ ตายคือตายใช่ไหม จัดไป รักประเทศชาติ นี่เป็นระเบิด สวยอะ เนี่ยมันแบบมัน เป็นระเบิดเล่นชิวๆ ไม่มีคนแล้วเหรอ สงสัย ตายกันหมดแล้วสิเด้อ โหระเบิดโคตรโหด อ๋อ แล้วฆ่าตัวเองได้ด้วยนะฮะ เข้าใจละ จะตายแล้วว่า อย่ารู้ตัวนะ ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองแบบนี้ อีกครั้งเดียวนี่เละแล้วนะ เละเป็นโจ๊ก ใครตามหลังมาไหมเนี่ย เสียว เจ๊อุ้ย ไปก่อนเสียว ระเบิดขึ้นฟ้า สวยอะจริงๆนะ เย้ ส่งสัญญาณเตือนภัย ส่งสัญญาณเตือนภัย ยิงตูดที่ยิงตูด ยิงตูด หายไปเลย โอ้ย ง่าย กำลังจะพูดว่าไม่เจ็บบ้างเหรอฮะ นี่ตาย ตายของแท้ เพิ่มอีก4 ครั้งแล้วจะตายแล้ว อาถรรพ์อาถรรพ์อาถรรพ์ อาถรรพ์อาถรรพ์เนาะ อาถรรพ์อาถรรพ์อาถรรพ์ยิงเป็นทาง อาถรรพ์ จะตายแล้วเนี่ยอะไรนะอ้าว อุ้ยเราได้คะแนนมากกว่าคนอื่นเลยดูสิ โอเคเอ้ย เลยแล้วสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย